สวัสดีครับ วันนี้ เรามาต่อนก อันนี้วันนี้ เหมือนจะติดแล้วครับ เมื่อกี้กดมาหนึ่งแต้ม อ่า หมานครับทุกคนหมานครับ เอาเรื่องว่ะ เอาแล้ว เรียบร้อย โดนไปหนึ่งครับ ตัวที่สอง นี่ถึงก็หอบครับพี่น้อง เพื่อนๆครับ ดูด้วยครับว่าเข้าตรงไหน เข้าโคครับ นี่ฮะ หมานไม่หมานก็ดูแล้วกัน โอเคฮะ ยามเย็น